ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ ในหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ไหมนะคะ จะอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ คนคุยคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว แล้วกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ บางคนก็อาจจะอยากรู้ว่ากลับมาแล้วเนี่ย เออ จะกลับมาเป็นแฟนได้ไหม จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม แบบนี้ก็เหมาะกับคลิปนี้มากๆเลยนะคะ เออ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอด แล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ กวางฝากกดติดตามกวางด้วยนะคะ ส่วนข้อมูลต่างๆนะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ สามารถกดคำว่าเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบริการนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นลัคนานะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะแนบคลิปเอาไว้ด้านนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ ก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลย เอ้ยไม่ใช่กองทั้งกองสิทั้งคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะ ก็สามารถไปดูคลิปแรนดอมอื่นๆได้นะคะ เพราะกวางทำเอาไว้หลายหลาย อี พี อยู่เหมือนกันนะคะอ่ะมาดูใบแรกค่ะ เป็นไพ่สองดาบนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เออ ไม่พอนะ ชอบบล็อกกันอีก ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดกันต่อหน้าค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะพูดคุยผ่านทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่ก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยมักจะมีเรื่องผิดใจกันตลอดเวลาค่ะ พอมีอะไรผิดใจกันเนี่ยไม่ค่อยได้เคลียร์กันนะคะ มันก็กินแหนงแคงใจมาเรื่อยๆ มันก็สะสมมาเรื่อยๆก็ได้นะคะ พยายามที่จะพอมีเรื่องทะเลาะกันก็พยายามปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ค่ะ อ่า มีไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเนี่ยมาแสดงว่า ตัวเขาอ่ะก็รักคุณนะคุณก็รักเขาเช่นเดียวกันค่ะ เออ อย่างน้อยความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังมีความรักอยู่ มีความชอบพอกันอยู่นะคะ มีไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่เดอะซันเนี่ยมาบ่งบอกว่า เขาน่ะคิดถึงคุณมาก เขาชอบนะคะ ในการที่ใช้เวลาร่วมกับคุณค่ะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกชีวิตสดใส แต่บางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดเหลือเกินนะคะ เออ ไพ่เนี่ยเป็นไพ่เดอะซัน แล้วมันตรงเนี้ยมันเป็นเด็กใช่ไหมคะเออ เขาก็คิดว่าตัวคุณเนี่ยมีความเป็นเด็กเกินไป นะคิดอะไรแบบเด็กๆนะคะเออมันก็จะมีสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะถึงแม้ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับแต่มันก็ยังคงมีด้านลบเหมือนกันนะเออเขาคิดว่าเราเนี่ยดูแลพึ่งพาไม่ได้นะคะกระจองงองแงอยู่เรื่อยเลยนะคะหรือความรักความสัมพันธ์เนี้ยเวลาอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ยคืออยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย หงุดหงิดค่ะ เออรำคาญเบื่อหน่ายกันนะคะแต่พอเวลาอยู่ห่างกันเป็นไงคิดถึงใจจะขาดเหลือเกินเหมือนจะตายเลยอะไรแบบนี้นะคะเออไม่มีความพอดีเลยเนาะนะดังนั้นต้องต้องหาช่องทางพอดีพอดีนะคะต่อมาค่ะไพ่เก้าไม้ค่ะเก้าไม้กับสองดาบเนี่ยคล้ายๆกันนะคะเวลามีเรื่องราวอะไรผิดใจกันอะชอบบล็อก ไม่ชอบคุยกันหรอก หันหน้าหนีตลอดนะคะเออหรือไม่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะพยายามกันเขาออกจากหัวใจก็ได้นะ อืม ไม่อยากที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะเออหรือว่ายังไม่พร้อมอะไรแบบนี้นะคะหรืออาจจะเป็นที่เขาก็ได้ค่ะที่ยังคงปิด รับ เรื่องราวของเราอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามที่จะเข้าหาเขาแต่เขาก็พยายามถอยหลังหนีนะคะมีลับลมคมในเออบางคนเนี่ยมีลับลมคมในนะคะมีความลับถามอะไรตรงๆมักไม่ค่อยตอบ อืมเลี่ยงไปเลี่ยงมาอ้อมโลกไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนะคะต่อมาค่ะมีไพ่เจ็ดเหรียญกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย ช้าไหม เออเหมือนเต่าเลยเนาะนะทั้งที่มันดูก็อินมากเหมือนกันนะมีทั้งหนึ่งถ้วยมีทั้งเดอะซันเออดูความรู้สึกของคุณสองคนเนี่ยมันอินอินนะคะอืมนะแต่ทำไมมันช้าเออเพราะอะไรนะ อ่ะไพ่แปดดาบนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณหรือเปล่าเพราะเขาหรือเปล่าอาจจะเคยมีแผลใจกันมาก่อนหรือเปล่านะคะก็เลยแบบพยายามที่จะศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะอืมค่อยๆแบบคานไปเรื่อยๆนะ เนี่ย อืมหรือไพ่แปดดาบเนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวเขาหรือเปล่านะที่ทำให้เขาไม่สามารถ say yes กับคุณได้ เออขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย <laughs> ขออย่าให้เป็นแบบนั้นเอามาดูไพ่ต่อนะคะเจ็ดไม้นะคะ เออความรักความสัมพันธ์นี้ดูเหนื่อยค่ะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่พยายามมากๆเลยใช่ไหมเออคุณหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเขา อาจจะเป็นคุณก็ได้นะเพราะว่า ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแล้วไงอืมนะคะ ถ้าเราไม่รู้สึกดีเราก็ไม่พยายามหรอกใช่ไหมเออมีไพ่เจ็ดดาบค่ะก็ว่าแล้วแหละ นะความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไปเจอตอ <laughs> ก็ได้ เออทำไมเขาไม่เซเยสสักทีทำไมความรักความสัมพันธ์นี้ไม่พัฒนาสักทีเขาเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วก็ได้นะคะอืมถึงมีลับลมคมในถึงมีพิรุธชอบบล็อก เออ เวลาถ้าคุณอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาอาจจะแอบไปแอบหนีไปคุยโทรศัพท์หรือเปล่า หรืออาจจะอยู่ในห้องน้ำนานหรือเปล่าคะ อืมนะ ต้องลองเช็คดีๆนะคะ ไพ่เอ่อ Hierophant นะคะ เออ ไพ่ Hierophant ก็บอกถึงความช้าค่ะ ความช้านะคะ เขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใคร แล้วคุณก็โสดเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ อืม แต่ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่เนาะ อ่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหมนะ ใครที่มีลักษณะตามนี้นะ อ่ะ กวางลืมบอกถึงราศีใช่ไหมอ่ะ ขอเปิดไพ่ราศีนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อกี้ไพ่ราศีไม่ค่อยออกนะ ราศีแรกนะคะ ที่คุณกำลังคุยอยู่อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ เมษนะ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ตามด้วยพฤษภนะคะ แล้วก็กรกฎค่ะ ขออีกหนึ่งใบจ้า แล้วก็มังกรนะคะอ่า เมื่อเราได้ราศีแล้วเราก็ไปเปิดคำถามกันค่ะ คำถามของคลิปนี้ ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ไหมแอบ ลองขอไพ่มาก่อน ห้าใบนะคะ มีไพ่ Queen of Cup ค่ะ อืม Queen of Cup เขาบอกเลยค่ะว่าคุณรักเขา Hangman นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเยอะไป เอาเป็นว่าคุณรู้สึกดีๆให้กับเขาแล้วกัน <laughs> แล้วก็สามไม้นะคะ อืม สี่ไม้ เอ๊ะ มันยังไงเนาะ แล้วก็ห้าเหรียญค่ะ อืม เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เราเปิดสถานการณ์ความรักกันเนี่ย มันมีไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือมีลับลมคมใน แปดดาบก็เช่นเดียวกัน เก้าไม้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องระวังว่าเขาคนนี้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ อืม คอยสังเกตเอาละกันนะคะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปแรนดอม เออ แล้วก็เป็นคลิปที่กวางเอาไว้ใช้โฆษณาตัวเองค่ะว่า เออ ตัวกวางเองสามารถอ่านไพ่ได้นะ มีตัวตนนะคะ หน้าตาแบบนี้ ทัศนคติเวลาวิธีการพูดเป็นแบบนี้ เพื่อให้คุณได้เหมือนมาเลือกสรรน่ะ ว่าหมอดูคนไหนที่จะเหมาะกับคุณแบบนี้ค่ะ อืม นะ ก็พูดตรงๆเลยเนาะ อ่ะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม ก็ต้องระวังค่ะ ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะคะ อืม นะ เอ่อ ในเมื่อคุณตกหลุมรักไปแล้วอ่ะ มันจะอยู่ในรูปแบบที่คุณน่ะ จะรอคอยเขาซะมากกว่า อืม นะ มีไพ่ของการรอคอยขึ้นมา นะ หรืออาจจะกลับกันก็ได้ค่ะ คุณอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ชอบคุณมากค่ะ เขาตกหลุมรักคุณมาก แล้วเขาก็ยังรอคอยคุณค่ะ ไม่ เอ่อ ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ไม่รู้ว่าอยู่สถานะไหน ขอแค่มองเธออยู่แบบเนี้ย เออ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะ อืม นะคะ แต่ว่าพออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเขามีเจ้าของแล้วเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่เราต้องไล่ตามค่ะ ไล่ตามไม่พอรู้สึกแย่อีกรู้สึก toxic อีกนะคะเราเนี่ยต้อง standby เขาจะมาตอนไหนเมื่อไหร่เขาก็มาพอเวลาเขาห่างไปเราก็คิดถึงมากเลยมันรู้สึกหนาวเหน็บไปหมด ใจมันชาสุดๆไปเลย นะคะอืมหน้าชาไปเลยตัวชาไปเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ส่วนความสัมพันธ์สำหรับคนที่คุณไปเช็คแล้วล่ะ เขาไม่มีใครคุณไม่มีใครความรักความสัมพันธ์เนี้ยอ่ะก็ต้องแยกเนอะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่กันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้ราบรื่นนะคะใครที่มีความสัมพันธ์ระยะทางก็จะรู้สึกห่างไกลกันออกไป เออความรักมันจะถดถอยลงไปนะคะดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็พยายามกระชับมิตรค่ะ <laughs> พูดคุยกันทุกวันนัดเจอกันบ่อยๆแบบนี้ดีไหมคะเออเราต้องสวนทางเนาะสวนทางกับสิ่งที่ไพ่ทำนายค่ะถ้าอะไรที่มันทำนายว่าดีเราก็โอเคสาธุน้อมรับไว้เนาะเออนะแล้วก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะส่วนถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเรื่องเป็นอะไรที่ต้องระวังนะคะเราก็ทำอะไรที่มันสวนทางค่ะนะสวนทางกับสิ่งที่ไพ่บอกมานะเออแบบนี้จะดีกว่านะคะเอาเป็นว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะเออมีโอกาสจะพัฒนาสำหรับคนที่โสดกับโสดนะคะอ่านะเคลียร์นะอ่า เอามาดูกันต่อค่ะมาดูกันต่อ จะแค่นี้ก็ไม่ได้สิเนาะเออต้องไปดูกันต่อ วางขอส่องความรู้สึกหน่อยได้ไหมเออ ถึงแม้ไพ่สถานการณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นมาแล้วว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกันแต่กวางอยากรู้ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณบ้างเออหรือมีอะไรที่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่ใบแรกค่ะไพ่ห้าไม้ค่ะ อ่าตามด้วยสามเหรียญค่ะ สี่เหรียญค่ะ เร็วไปไหม Devil นะคะ Devil มาแล้วใจหวิวทุกทีเลยค่ะแล้วก็ เอ่อ King of Wands ค่ะอืมอ่ะ พอจะรู้ละถ้าถามในเรื่องของความรู้สึกก่อนละกันความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกที่ strong มากนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆอยากที่จะอยู่ด้วยอยากที่จะเอ่อเข้ามากอดคุณเข้ามาจับคุณแบบนี้ค่ะมีไพ่ Devil ขึ้นมานะคะแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยคิดถึงเขาด้วย อืมนะคะอยากให้คุณคิดถึงเขาด้วย เอ่อเขาชอบ control ความคิดของคุณค่ะ ชอบควบคุมความคิดชอบควบคุมความรู้สึกอืมนะคะเขามักจะเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตามนะคนคนนี้เป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตามและเป็นคนใจร้อนค่ะ อยากได้อะไรต้องได้อยากเจอต้องเจอ บางครั้งบางครานะ อารมณ์ประมาณว่า เออคุณต้องไปเจอเขาอะ คุณต้องว่างอะเดี๋ยวนี้แต่วันไหนวันหนึ่งที่คุณต้องการเขาอะ เออเขาไม่ได้ว่างสำหรับคุณเสมอไปนะแต่คุณต้องว่างสำหรับเขาเสมอเออนึกออกใช่ไหมอืมมันเป็นอารมณ์นี้นะคะ แล้วเขาก็ขี้หึงมากด้วยนะคนเนี้ยขี้หึงมาก อืมนะเขาไม่ชอบให้คนอื่นมาเกาะแกะคุณเวลาคุณไปปาร์ตี้คุณไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จะแบบทำเป็นเรื่องใหญ่โตมากๆเลยนะทะเลาะกันแบบใหญ่โตนะเออต้องระวังการทะเลาะกันนะคะจะแบบเออแสดงการหึงหวงแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ค่อยโอเคด้วยนะคะก็คือ อยู่ใกล้กันแล้วทำไมชอบหาเรื่องทะเลาะ <laughs> เออบางคนเนี่ยนะคะอยู่ใกล้กันเนี่ย หงุดหงิดกันไงหงุดหงิดแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกันตลอดเลยนะคะเออพอรู้อย่างนี้เราต้องไงเราต้องสวนทางกับไพ่ใช่ไหมคะเราก็ใจเย็นๆอย่าไปทะเลาะนะคะเออชวนกันไปกินข้งกินข้าวอะไรกันก็ว่ากันไปเปลี่ยนที่นงที่นอนอะไรก็เปลี่ยนบรรยากาศกันไปเนาะนะก็ไม่ต้องใจร้อนกันนะคะอืมนะก็มันอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะนะแล้วเขาก็รู้สึกถ้าตอนนี้ไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้พูดคุยกันมีการบล็อกกันเกิดขึ้นกวางคิดว่าเขาคิดถึงคุณมากนะแล้วก็อยากที่จะกลับมาคุยกับคุณและอยากให้คุณปลดบล็อกด้วย อืมนะคะอยากให้คุณปลดบล็อกมาคุยกันด้วยนะคะ ถ้าใครเคยผ่านเรื่องของบนเตียงกันมาแล้วนะคะเขาก็คิดเรื่องอย่างนั้นอยู่นะ เขาก็คิดเรื่องอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะคะอืมอ่ะ อันนี้ก็รู้แล้วนะความรู้สึกนะคะคราวนี้เรามาดูไพ่ข้อความกันดีกว่าค่ะว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณนะคะ ทุกคนสามารถกดคำว่าเพิ่มเติมด้านล่างได้นะคะมันจะมีรายละเอียดทุกทุกอย่างกวางเขียนรายละเอียดไว้ในนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนานะคะการหาลัคนาของตัวเองนะคะแล้วก็ค่าบริการนะคะ แล้วก็ลิงก์ต่างๆนะเออลองกดดูนะคะ อ่ะมาค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณอ่ะ มันก็แน่อยู่แล้วเนาะเออต่อมาค่ะบางครั้งคุณเองก็เอาแต่ใจมากเกินไปจนเขาท้อนะคะอืมกวางคิดว่าเอาแต่ใจทั้งคู่อ่ะไม่ใช่แค่คนเดียว <laughs> ดูจากหน้าไพ่มาใน อี พี นี้นะใน episode นี้ค่ะต่างคนต่างเอาแต่ใจมากๆเลยนะคะอืมอ่ะมาดูอีกใบหนึ่งนะคะเขาอยากขอโอกาสคุณอีกครั้งค่ะว่าครั้งและครั้งนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดไหวไหม ไหวไหมเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ใน อี พี นี้มีโอกาสพัฒนาได้นะเธอ เออ นะก็คงก็ต้องให้โอกาสกันอีกครั้งเนอะแอบก็จบไปแล้วนะคะอ่าใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์นะคะหรือว่าจะกดตรงเพิ่มเติมก็ได้นะคะกวางทำคลิปอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วละเอียดมากนะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะคะเพราะว่าในเดือนนี้นะมีคลิปใหม่ๆมาเพียบมาเพียบเลยนะคะอ่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย